สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นชาวเกาะวันที่2นะครับ ก็จะมาแนะนำว่าชาวเกาะต้องทำอะไรบ้างนะ นอกจาก quest สีเขียวๆที่มันขึ้นมาในรังแล้วนะครับ สิ่งที่คุณควรทำนอกรังนะครับ ก็คือนี่เลยครับ นี่คุณเห็นไหมอันเนี้ยนะครับ มันมีตัวเลขอยู่ 12/25 นะครับ ด้านหลังคือจำนวนเต็มนะครับ ด้านหน้าคือจำนวนที่ผมมีนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือจำนวนรังของฝูงมดครับ ก็คือเหมือนกับค่ายมดอะนะครับ แต่เป็นมดเกาะนะ คุณต้องมาตีที่รังเนี้ย แล้วมันก็จะผลิตมดเกาะให้คุณตามจำนวนที่มันเขียนไว้นี่ครับนี่อันนี้เป็นฝูงมดยิงก็คือมดทหารที่เป็นมดยิงของมดเกาะนะ จะผลิตให้คุณ 11 ตัวต่อชั่วโมงนะครับ คุณก็สะสมไปเรื่อยๆนะ ให้คุณตีฝูงมดทหารเลเวลสูงสุดเท่าที่คุณจะตีได้ เพราะมันจะผลิตได้มากขึ้นนะครับ ถ้าอย่างเลเวล7นี่ได้เท่าไหร่ ได้ 14 ตัวต่อชั่วโมงเห็นไหมแต่ผมยังตีไม่ได้นะ ผมยังความเก่งไม่พอนะครับ ก็จัดทัพที่คุณว่าเจ๋งที่สุดไปลุยนะครับ จัดทัพที่คุณว่าเจ๋งที่สุดไปลุยนะ เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย การป้องกันเต็มที่นะครับ นี่นะครับ การป้องกันเต็มที่นะครับ มีมดนำแล้วมดทหารก็เป็นมด T10 นะครับ X นี่คือ 10 นะครับ เอามด T9 ไปเนี่ยจ่อยครับนะ บอกเลยเอามด T9 ไปสู้ไม่ได้ หงายเงือบกลับมานะครับ ต้องใช้มดที่ T10 ขึ้นไปถึงจะสู้ได้นะครับ ซึ่งผมมีแล้วนะครับ <laughs> นี่ ผมใช้มด SX เข้าไปสู้ครับ นี่ ผมใช้มด SX นี่เห็นไหมนะครับ แม้จะไม่เต็มทัพก็ตามนะครับ ลุย ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ลดระดับลงมานะครับ อาจจะเป็นฝูงมดเลเวล5นะครับ นี่ ถ้าคุณได้ก็จะมีรูปธงขึ้นแล้วก็นี่ครับ เห็นไหมนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ ผมก็ต้องตีมดกาดด้วยนะครับ มดกาดด้วยนะ ผมเล่น2สายนะครับ เป็นกาดยิงนะครับ กาดนำยิง แต่ว่าเน้นยิงมากกว่านะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น13รังแล้วเห็นไหมนะครับ ส่วนรังที่ยึดมานะครับ เนี่ยผมเมื่อวานผมยังไม่มีมด SX มากพอนะครับ ผมก็ยึดเลเวล5ไว้ก่อนนะครับถ้าคุณต้องการจะปลดเลเวล5แล้วไปไล่ยึดเลเวล6คุณก็ต้องกดที่กากบาทเนี่ยครับ เนี่ยปุ๊บเนี่ยครับ มันจะใช้เวลา15นาทีในการ เขาใช้คำว่ายอมแพ้ฝูงมด ก็คือถอนกำลังคุณออกมานะครับนะ ผมก็ถอนเลยครับผมตีได้แล้วแน่ๆ นะครับผมตีได้แล้วแน่ๆผมก็ถอนออกมาแล้วก็ไปยึดเลเวล6ให้หมดวันนี้ นะครับวันนี้ผมจะยึดเลเวล6อ้ออีกอย่างหนึ่งครับเผอิญเจอพอดี <laughs> ภมรเขาเรียกภมร <laughs> ภมรจะไม่สามารถหาได้จาก แว่นขยายนะครับแว่นขยายไม่มีภมรครับภมรจะอยู่ในพื้นที่พิเศษเช่นเนี่ยหาดหินอะไรเงี้ยภูเขานะครับภูมิประเทศพิเศษอื่นๆนะครับ เป็นจุดเกิดนะผมใช้คำนี้เลยนะเป็นจุดเกิดประจำนะครับไอตัวเนี้ยผมเพิ่งตีไปมาอีกแล้วนะครับก็เอาไว้เก็บเลเวลได้ครับเอาไว้เก็บเลเวลได้ นะครับ ส่งมดมาเก็บเลเวลนะครับผมจะส่งมดมาเก็บเลเวล นะ เก็บเลเวลที่ภมร ไอ้ความจริงผมไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ <laughs> ผมก็ส่งเข้าไปลุยเลยสิ แต่จัดทัพดีๆนะครับจัดทัพดีๆ ผมต้องเอามดลำเลียงให้เขานะครับ มดอ่อนๆตายนะครับมานี่หงายกลับนะครับ อ่ะตีภมร นะเอาทีหนึ่งทีสองมานี่มีหงายกลับไปนะต้องระวังนะครับ อย่าประมาทกับ monster บนเกาะ นะครับอย่าประมาทกับ monster บนเกาะ นะคุณใช้ทัพจัดเต็มเลยก็ได้นะครับ ไปไหนละ รถเกาะฉันนะ เปลี่ยนมดทหารด้วยนะครับ นะเปลี่ยนมดทหารด้วยใช้มดยิงไปเลยก็ได้นี่ เอาเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับเดินช้าไม่เป็นไรขอชัวร์ไว้ก่อน นะครับภมรจะตีได้นี่ครับรางวัลพิเศษของมันนะครับ ได้20ครั้งนะ ก็ จะมีเรซินเอาไว้เสริมฐานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดอีกคลิปหนึ่งนะแล้วก็มีผลไม้ล้ำค่าฤดูกาลนี่ ผลไม้ล้ำค่าฤดูกาลนะครับ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้แลกของ นะครับเอาไว้แลกเอาตายแล้วนี่โอเคนี่เอามาดูกัน รายงานการต่อสู้นะครับ เอ๊ะไม่ใช่อยู่ตรงนี้สิรายงานต่อสู้ในป่า นี่ ตีภมร เห็นไหมผมตีไม่ตายก็มีนะเห็นไหม นะครับเป็นเล่นไปเป็นเล่นไป เป็นเล่นไปผมตีไม่ตายนะนี่ผมใช้ที8ตีไม่ตายนะเป็นเล่นไป นะครับ นี่ครับ ได้ผลไม้นี่ฤดูกาล นะครับ เอาไปแลกของได้นะครับได้หลายอย่างเลยนี่นะครับได้ก้างด้วยนะครับได้ประสบการณ์ด้วยนะครับ ได้เนี่ย เป็นสุ่มไอเทมนะครับได้มา162อันนะครับ เหมือนไก่หอยสุ่มเรียกหอยสุ่ม เรซินที่บอกไว้นะครับแล้วก็หีบนี่ก็หีบสุ่มเหมือนกัน นะครับ ก็ คุณจะเฝ้าตรงนี้เลยก็ได้ <laughs> นะครับจะเฝ้าตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพราะตีภมรมันก็ได้ ของหลายอย่างนะครับนี่ ถือว่าได้ เจ้า สัตว์ ประจำสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ก็ ต่างจากตีแมงตรงที่ว่ามีได้ผลไม้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตะลอนหา นี่ฐานมดยิงเลเวล6ต่อนะครับผมต้องไปยึดก่อนที่เพื่อนๆจะมายึดทั้งหมดนะ ก็วาร์ปมาได้เลยครับ วาร์ปฟรีครับนี่เห็นไหมโทษทีเนี่ยคุณจะหาเจอแล้วคุณก็มาย้ายรัง เห็นไหมเห็นคำว่าฟรีไหม นะครับเห็นคำว่าฟรีไหมเนี่ยครับคำว่าฟรีทางขวาเนี่ยครับ ย้ายฟรีครับถ้าอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นของคุณนะครับคุณย้ายฟรีนะครับ อ่ะ ตีไปเลย ทับหลักใช่ไหมนี่ ตีไปเลยไล่ตีครับ ไล่ตีเลเวล6ก่อน นี่เรียบร้อยครับ เขามีบอกนะครับ แฟรี่มีจดหมายแนะนำมาหานิดนึง เมื่อวานผมตีเกิน <laughs> นี่ครับกลยุทธ์การปรับปรุงความแข็งแกร่งสำหรับฝูงมด ผม เมื่อวานผมสู้มดยิงเลเวล6ไม่ได้ นะครับผมมีแต่ T9 นะนี่ครับมันบอกข้างล่างนี่ มันบอกข้างล่างนี่บอกอะไรระดับที่แนะนำสำหรับท้าทายฝูงมดทหารครับ นะ ถ้าเป็นฝูงมดเลเวล1คุณใช้มด T4 ได้ฝูงมดเลเวล2ใช้ T5 ได้ ฝูงมดเลเวล3ใช้ T7 ได้เลเวล4ใช้ T8 ได้เลเวล5ใช้ T9 ได้ คือสู้เอาชนะได้อะแต่ถ้าเป็นเลเวล6ที่ผมไล่ตีอยู่เนี่ย คุณต้องใช้ T10 หรือ SX เท่านั้น หมายถึงว่าสูงกว่านั้นได้นะแต่ต่ำกว่านั้นแพ้ครับ นะ ก็ เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง <laughs> หาต่อไป อ้าวมีภมรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว นะครับผมก็ว้ามาใกล้ๆ จัดไป ตีภมรด้วย เราทับหลัก ลุย นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองทำความเข้าใจแล้วก็ สนุกกับเกาะดูนะครับเกาะคราวนี้จะไม่น่าเบื่อเหมือน คราวที่แล้วแล้วนะครับผมถือว่าผมหาได้ถูกช่วงถูกเวลา นะรอบ2นี้สนุกมาก โซนใครมีให้ลงเกาะ แนะนำให้ลงครับ แนะนำให้ลง ข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยแฟรี่เขาปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับทรัพยากรที่ว่าไม่มีเนี่ย แฟรี่เขาก็หามาให้ เนี่ย แบบไม่อั้นน่ะ เข้าได้เต็มที่นะครับเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องไปแย่งกัน มีแบบไม่มีวันหมดอยู่รอบๆอันนี้คือต้นไม้ที่ให้เข้านะครับ ต้นไม้บนเกาะ นะครับสำหรับเข้าไปทำงานนะครับส่วนนี้ก็คือทรัพยากรบนเกาะที่ไม่มีวันหมด นะครับ นะ คุณสามารถเข้าได้เข้าทีสี่ทับเลยก็ได้ในอันเดียวกัน นะครับ สบายๆครับ นะโอเค สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตาม นะผมก็คงเป็นชาวเกาะไปอีก45วันเป็นอย่างน้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ